สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะมาผัดผัดกะหล่ำค่ะ ใส่หมูสับ ตั้งกระทะเลยพี่น้อง ตั้งกระทะ อันนี้ตะหลิวนี่ เพิ่งทอดหมูมื้อเช้านี่ค่ะ ใส่น้ำมันเลย ต้องใส่หลายดอก ใส่น้อยเดียว กะหล่ำพี่น้องจ๋า กะหล่ำหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิตำบักพริกสดกระเทียม อ่ะใส่ไปในนี้แล้วน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวรสดีชูรสน้ำตาลอยู่ในนี้หมดแล้วจ้ะ มา ง่ายๆ ผักมันบ่ได้สุกยาก ยายแพรจะเฮ็ดสูตรนี้เลยเอาหมูลงไปล้วนก่อนค่ะ เลยนี่ให้หมูสุก เลิกงานมาแปดโมงเช้าพี่น้อง อาหารเช้านี่นี่ สายแล้วค่ะ พาเฮ็ดเวียกบ้านอยู่ โอเค ให้หมูสุกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถนัดที่ว่า ผัดพริกที่เขาตำเขาโขลกอ่ะก่อนก็ได้ค่ะ แต่มื้อนี้ยายแพรจะล้วนหมูก่อน ล้วนให้สุก เนี่ย สุกแล้วค่ะสุกแล้ว อ่าพอสุกแล้วที่นี่ นางเอกพี่น้อง ตุ้มลงไปเลยค่ะ ผัดกะหล่ำน้ำมันหอย อืม ยอดมาก ผัดผัก เอาเฮ็ดแซ่บมันก็แซ่บอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ยกโป้แถมก้อย แถมมันนั่น <laughs> บ่แม่น <laughs> โอเคแล้วพี่น้อง แซ่บ มองล่างถ้วย สุกแล้วค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เป็นยังไง คักบ่ เลย ผัดกะหล่ำใส่หมู แล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว มาเด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บๆ